อ่ะ นะคะ ในช่วงของคาบบ่ายนี้นะคะ เราจะมาขึ้นในส่วนของชนิดของคำและหน้าที่ของคำนะคะ ซึ่งหน้าที่ของคำใน ภาษาไทยที่พวกเราจะต้องเรียน นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ชนิดนะคะ ครูเชื่อว่า 12 ชนิดที่เราจะเรียนเนี้ยนะคะ มันต้องผ่านตา นะคะ นักเรียนมาตั้งแต่ที่นักเรียนเรียนในช่วงของสมัยประถมนะคะ ก็คือป .6 นะคะ เรามาดูในส่วนของชนิดของคำนะคะ และหน้าที่ของคำเนี่ยว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของคำ แรก นักเรียนคิดว่าคำแรกที่เราจะเรียนคิดว่าเป็นคำอะไร ลำดับของคำคำแรกนักเรียนคิดว่าคำอะไรคะ คำนามนักเรียนมาดูนะคะ คำแรกเลยนะคะอ่ะก่อนที่จะไปในส่วนของคำนามนะคะ เรามาทราบก่อนว่าในการจำแนกนะคะจำแนกคำหรือชนิดของคำในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ซึ่งมีการศึกษากันมานานพอสมควรนะคะ และกระทำกันอย่างหลากหลายนะคะ ซึ่งนักวิชาการเนี่ยนะคะ ต่างก็ใช้แนวคิดทฤษฎีที่แตกต่างกันออกไปนะคะอาทิเช่นเลยนะคะ หนังสือบางสำนักเนี่ยเขาจะใช้ในส่วนของ พระยาอุปกิตศิลปศาสตร์นะคะ ซึ่งในช่วงของพศ 2511 นั่นเอง ซึ่งจำแนกชนิดของคำไว้ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ อ่ะแต่ หลักๆเลยนะคะ ในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเขาจะอ้างอิงจาก หนังสือบรรทัดฐานภาษาไทยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดจำนวน 3 ชนิดนะคะของคำซึ่งประกอบไปด้วยวลีประโยคและสัมพันธศาสตร์นั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่พวกเราเรียนเนี่ยเราจะเรียนอยู่ทั้งหมด 12 ชนิดนะคะอ่ะเรามาดูชนิดแรก ชนิดแรกเลยนะคะ ชนิดแรกนะคะ ซึ่ง จะเรียนก็คือคำนาม แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทราบนักเรียนจดใส่สมุดลงไปด้วยนะระหว่างที่ครูอธิบายนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทยของเราเนี่ยอย่างที่ครูกล่าวตอนต้นนะคะ ครูกล่าวตอนต้นว่ามีทั้งหมดกี่ชนิดคะ อ่ะมีทั้งหมด 12 ชนิดนะคะ 12 ชนิดที่ว่าซึ่งประกอบไปด้วยคำนามคำสรรพนามคำกริยา นะคะคำช่วยกริยาคำวิเศษคำที่เกี่ยวกับจำนวน มีอะไรอีกคำบอกจำนวนคำบุพบทคำเชื่อมนะคะคำลงท้ายคำอุทานและอันสุดท้ายเลยก็คือคำปฏิเสธ นะคะ แต่ในส่วนของวันนี้เนี่ยครูเชื่อว่าเราน่าจะได้รู้ถึงแค่ในส่วนของคำนามนะคะอ่านนักเรียนจดไปว่าชนิดของคำในภาษาไทยมี 12 ชนิด เขียนชนิดแรกก่อนก็คือคำนามนะคะ อ่ะพอคำนามเรามาดูนะคะ บนจอชัดไหมข้างหลังมองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ ครูถามว่ายังไง อ่ะเรามาดูสิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเรียนในคาบนี้ก็คือในเรื่องของคำนามนะคะอ่ะนักเรียนสังเกตได้ไหมคำนามเนี่ยเขาบอกว่า เป็นคำที่ใช้เรียก ชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะ ซึ่งคำนามเนี่ยหมายถึงคำที่ใช้เรียกในสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม นะคะ รูปธรรมเช่นอะไร เช่นคน เช่นสัตว์ ต้นไม้เครื่องบินนะคะ และสิ่งที่เป็นนามธรรมคืออะไร นามธรรมก็คือได้แก่ความเชื่อความคิดความดีนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าคำนาม แต่คำนามที่เราจะเรียนเนี่ยนะคะ เราก็แบ่งออกได้อีกเป็นกี่ชนิด กี่ชนิดคะ สี่ชนิดนะคะ ซึ่งสี่ชนิดเนี่ยนะคะ มันมีตัวบ่งชี้ของคำนามว่าคำนามนะคะ ปรากฏในตำแหน่งที่มันปรากฏอยู่สองตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยคนั่นเองนะคะอ่ะอันแรกเลยคือคำนามสามัญคำนามสามัญหรือเราเรียกง่ายๆว่าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าโรงเรียนคำว่าสมุดคำว่าบ้านคำว่าข้าว โรงเรียนยกตัวอย่างคำว่าโรงเรียน ในกรณีที่ครูเนี่ยนะคะครูน้อยบอกว่า นักเรียนไปโรงเรียน โรงเรียนที่เราพูดเนี่ย ชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะ ไม่ชี้เฉพาะ เพราะเราไม่ได้ระบุถึงชื่อของโรงเรียนนั้นๆถูกต้องไหมคะ เราทราบเฉพาะว่าเป็นโรงเรียนอ่ะดังนั้น เช่นครูเรียกนักเรียนเนี่ยคำว่านักเรียนเนี่ย รวมกันทั้งหมดในห้องไหม รวมไหม รวม แต่ถ้าในกรณีที่คุณครูเรียกว่าอ่ะคุณเรียกนักเรียนที่เป็นคุณปลื้มเนี่ยอ่ะ คุณปลื้มแสดงว่าคุณปลื้มที่ครูเรียกเนี่ย ชี้เฉพาะเจาะจง หรือไม่ชี้เฉพาะเจาะจง อ่ะชี้เฉพาะเจาะจง ดังนั้นแล้วการเรียกชื่อเพื่อนที่มีชื่อเป็นของตนเอง เราจึงเรียกว่าเป็นคำนามวิสามัญ นะคะ แยกออกยังระหว่างคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญ แยกออกยัง อ่ะอันแรกเราดูก็คือคำนามสามัญนะคะ ต่อไปเรามาดูก็คือในส่วนของคำนามวิสามัญคำนามวิสามัญเป็นยังไง คำนามวิสามัญก็คือคำนามนะคะ ที่เฉพาะเจาะจงนะคะชื่ออาจจะเป็นชื่อบุคคล ชื่อสถานที่หรืออาจจะเป็นสิ่งของต่างๆนะคะเอาชื่อบุคคลก่อน ในกรณีที่ ครูเนี่ยแทนตัวเองว่าครู ชี้เฉพาะเจาะจงหรือไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เป็นคำนามสามัญหรือคำนามวิสามัญคำว่าครู สามัญหรือวิสามัญ คำว่าครูต้องเป็นคำนามวิสามัญถ้าเป็น เอ้ยไม่ใช่คำนาม สามัญแต่ถ้าครูดวงใจเป็นคำนามอะไรคำนามวิสามัญใช่ค่ะในกรณีที่เราเรียกชื่อโรงเรียนถ้าเราอยากให้โรงเรียนของเราโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม นะคะ เราต้องแบ่งชื่อโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะให้มันเป็นคำนามอะไรถ้าเราแยกคือเป็นคำนามอะไร โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมเป็นคำนามประเภทไหน วิสามัญนะคะเพราะเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ มีใครยังแยกไม่ออกคะคำนามวิสามัญกับคำนามสามัญ มีใครยังแยกไม่ออกไหมคะอ่ะครูถามอีก ในกรณีที่ครูถามว่า ครูถามนะ ถ้าครูถามว่าจังหวัดเฉยๆเป็นคำนามประเภทไหน ถ้าครูถามนักเรียนว่าจังหวัดสระแก้วเป็นคำนามประเภทอะไรคะนักเรียน คำนามวิสามัญแสดงว่าพวกเราเนี่ยสามารถแยกออกได้แล้วว่าเป็นชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะนั่นเองนะคะอ่ะ สถานที่บุคคลแล้วลองเอาสิ่งของดิสิ่งของมันสามารถมีอะไรได้บ้าง สิ่งของ อ่ะเราใช้ปากกาเฉยๆอ่ะสมมุติครู ถามนักเรียนว่าอันนี้คือปากกาปากกาเป็นคำนามประเภทไหน สามัญแต่ถ้าเราใช้ว่าปากกาสีน้ำเงินทันทีดังใดนั้นคือเป็นคำนามประเภทไหนคะ วิสามัญใช่ค่ะเพราะชี้เฉพาะเจาะจงว่าปากกาด้ามนี้มันเป็นปากกาสีน้ำเงินนะปากกาสีแดงนะโอเคเข้าใจแล้วนะมีใครไม่เข้าใจอีกไหมลูก ไม่เข้าใจยกมือได้นะ ไม่เข้าใจยกมือได้นะข้างหลังมองเห็นไหมคะ มองเห็นนะอ่ะ คำนามอันที่สาม นะคะคำนามอันที่สามก็คือคำนามที่เป็นลักษณะนามนะคะลักษณะนามเป็นยังไงลักษณะนามก็คือคำบอกลักษณะของสิ่งของหรือปริมาณ นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างครูถามนักเรียนพัดลมที่หมุนอยู่บน ด้านบนหัวของนักเรียนเนี่ยพัดลมใช้เป็นอะไรลักษณะนามเป็นอะไร เป็นตัวหรือเป็น เครื่องนะคะดังนั้นแล้วนี่หน้าต่างที่อยู่ข้างคุณนอยเนี่ย เรียกเป็นอะไรเป็นบานแล้วกระจกที่เราใช้ส่องนะคะ กระจกเป็นไงลูก กระจกเป็นอะไร เป็นบาน นะคะ ทีวีหนึ่ง
ตัว
ทีวีเป็นเครื่อง ดินสอเป็น ปากกาหนึ่ง หนังสือหนึ่ง สมุดหนึ่ง กระเป๋าหนึ่ง ใบ นะคะตาเป็น เออ จมูกเป็น จมูกเป็นอะไร จมูกเป็นจมูก
Nose.
เออ เรียนภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษเก่งมากนะคะอ่ะอะไรได้อีก โทรศัพท์หนึ่ง
เครื่อง
เครื่องนะคะ กระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าไปแล้วกระเป๋าหนึ่งใบนะคะอ่ะต่อไปครูขอถามนะคะ ถ้าเป็นช้างป่าเราจะใช้ลักษณะนามเป็นอะไร
เชือก
ช้างป่าเป็นอะไร ช้างป่าหนึ่ง ช้างป่าเป็นตัวเหรอ ช้างเนี่ยนะคะสามารถใช้ลักษณะนามได้ทั้งโขลงทั้งตัวทั้ง เชือกนะคะ แต่ในการใช้ในบริบทต่างๆ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าช้างบ้านใช้เป็นอะไร ช้างป่าใช้เป็นอะไร ช้างป่าหนึ่ง ช้างป่าเป็น โขลง ช้างบ้านเป็นเชือก เป็นตัว ส่วนมากผลไม้ที่เราเรียกเนี่ย เราจะใช้เป็นอะไรลูก เป็นผลเป็นลูกอ่ะแล้วไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นใบหรือเป็นฟองก็ได้ เรียกเป็นใบหรือเป็นฟอง นะคะ อะไรได้อีก ไฟสวิตช์ไฟไฟที่เราเปิดเนี่ยไฟเป็น ไฟหนึ่งดวงอ่ะ ครูอยากทราบว่าขลุ่ยที่พระอภัยมณีเป่าเป็นอะไร เป็นไม่ใช่ครูรู้อยู่ว่าพระอภัยมณี พระอภัยมณีเป่า ไม่ใช่ลักษณะนามของมันของขลุ่ย ขลุ่ยมีลักษณะนามเป็นเหล้า เกวียนมีลักษณะเป็นอะไร เกวียนหนึ่ง เกวียนใช้เป็นเนี่ยเหมือนหนังสือเราอะเรียกอะไรเออเกวียนหนึ่งเล่มนะคะ แล้วนักเรียนดูนะเข็มเย็บผ้า เข็มเย็บผ้าที่มันเล็กๆอ่ะใช้เป็นอะไร เข็มหนึ่งเล่มเห็นไหม ดังนั้นแล้วในภาษาไทยที่เรามาใช้กันเนี่ย นะคะ มันมีลักษณะนามของมันนะคะ บางที เราอาจจะใช้ผิดใช้ถูกนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างเลยนะคะ ที่เป็นลักษณะนามของมันนะคะ อ่ะดอกบัวเป็น ดอกบัวเป็น ดอก ถ้าครู เรียกพวกเธอว่านักเรียนชั้นม.1/5พวกเธอเนี่ยเรียกพวกเธอเรียกเป็นอะไร ไม่ทั้งหมดเนี้ย
กลุ่ม
เออ เป็นกลุ่มเก่ง นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ครูหน่อยบอกว่า นักเรียนพวกเธอเห็นไก่ ไก่เรียกเป็นอะไร ไก่หลาย ๆ ตัว เป็นฝูง มีไก่มีนกมีเป็ดเป็นฝูง เวลานกบินมันนกบินหลายตัวเขาเรียกเป็นฝูงนะคะ ถ้าหลายๆตัว แต่อย่างพวกเราเนี่ยเรียกเป็นกลุ่มนะคะ เป็นฝูงเหมือนกันเหรอ ฝูงอะไร ฝูงตัวอะไรคะ โอ้ยยังเป็นพวกนั้นเลยเหรอ รุ่นเรานี่เกิดปีอะไร ไม่ใช่ปีนักกษัตริย์นะลูก
อ๋อผมปีมะโรงครับ
มะโรงหรือมะเสง มะโรงงูใหญ่มะเสงงู เออ
ผมใหญ่ครับผมเกิด
ถึงว่าล่ะไม่ถูกกับครู ครูเกิดปี
โรง
ให้ทายครูน้อยเกิดปีลิงครูน้อยเกิดปีวอกค่ะอ่ะพอต่อไปคำนามคำสุดท้ายคำนามลักษณะสุดท้ายก็คือนะคะคำนามที่เป็นอาการนามนะคะ อาการนามเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกว่าเกิดจากการเติมคำซึ่งมีคำอยู่สองคำคือคำว่าอะไรลูกคำว่าการกับคำว่าความนะคะ ซึ่งการกับความเนี่ยเป็นยังไงทำหน้าที่เป็นคำกริยานะคะ เช่นอะไร เช่นการเรียนการคิดความงามความดีการบ้านเป็นไหมการบ้านเป็นไหมการบ้านเป็นไหม
ไม่
คำที่คำอาการนามเขาบอกว่าอาการนามก็คือการเติมคำโดยมีคำว่าการกับคำว่าความ
การบ้านไม่เป็นครับ
นำหน้าคำกริยา
การบ้านไม่เป็น
การบ้านเป็นคำอะไรคำนาม
แง
นักเรียนดูการเรียนคำว่าการนำเรียนเป็นไงเป็นกริ
กิริยา
ยาอ่ะต่อไปการนำคำว่าคิดคืออะไร คิดก็คือแสดงการแสดงอาการคิดนะคะก็คือเป็นการแสดงออกคำนามคือการอาการนามคือการแสดงออกด้วยมีการกับความอ่ะขอถามข้างหลังนั่งดีๆลูกได้จดบ้างไหมครูให้จดด้วยนะระหว่างที่ฟังครูมีใครไม่จดไหมไม่จดครูตัวระหว่างจดครูจะถามไปด้วยตอนนี้นะคะการง่วงเนี่ยเป็นยังไงการง่วงเป็นยังไง
การนำ
ฮะ
การนำ
เป็นอาการนามไหม
เป็นครับ
เพราะว่าการนำอะไร
การนำม่วงครับ
ง่วงคำว่าง่วงเป็นคำ
เป็นกิริยาครับ
กริยาตอนนี้มีคนง่วงนะคะเดี๋ยวครูจะเอาคำต่อไปอะไรได้อีกนะนักเรียนแล้วโบที่พวกเราติดตอนเนี้ยโบมีลักษณะนามเป็นอะไร
อันชิ้น
เป็นชิ้นโบหนึ่งชิ้น
วนอัน
โบหนึ่งอัน
ใบ
แว่นตาเขาเรียกเป็นอะไร ฮะ
อันเรียกว่าอัน
แว่นตาครูน้อยก็เป็นคนใส่แว่นตาครูนะเขาเป็นคนสายตาสั้นแต่ว่าบางทีครูก็เปลี่ยนใส่เป็นคอนแทคเลนส์เอาแว่นเป็นอะไรเร็วๆตอบ อ่ะไปต่อแสดงว่าห้องนี้เรียนเร็วครูจะไปต่อในส่วนของคำกริยา เสร็จยัง เอาเร็วๆลูกเร็ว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  อ้าว คำว่าครูขอถามคำว่า เขาฉกรรจ์ นะคะเป็นคำนามประเภทไหน วิสามัญเพราะว่าชี้เฉพาะของชื่อสถานที่ถูกต้องไหม เออ มีอะไรอีกนะ นั้นในส่วนของวันนี้นะคะ ครูว่าพวกเราน่าจะเรียนน่าจะทำความเข้าใจในส่วนของคำนามก็พอเนาะเดี๋ยวเราจะเอาคาบละเรื่องถ้าวันไหนที่ มีเวลาว่างพอเราอาจจะขึ้นในส่วนของวันคาบละ2เรื่องนะคะแต่ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะจด สรุปความเข้าใจที่ครูได้อธิบายไปให้นักเรียนลงในสมุดนะคะ
มาคุณบัวเลย